สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆ มาดูแปลงกล้วยของเรานะคะ ตอนนี้กล้วยของเราก็จะเข้า 4 เดือนแล้วนะคะ หลังจากที่ผ่านหนาวมานะคะ ต้นกล้วยของเราก็เริ่มสวยแล้ว เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดแน่นอ ลูกค้าที่เอาต้นกล้วยไปปลูก เป็นจั่งใดก็เว้าสู่กันฟังแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย หน้าหนาวผ่านไปแล้ว ต้นกล้วยของเฮาก็เริ่มปรับสภาพ เริ่มเขียว เริ่มงามขึ้น สำหรับคุณลูกค้าที่นำต้นกล้วยของเราไปปลูกนะคะ ที่มาซื้อหน่อกล้วยจากเรานะคะ ก็ทักมาด้วยนะคะว่าปลูกแล้วเป็นไงบ้างนะคะ เห็นบ่พี่น้อง เฮาหญ้าสิบ่ค่อยขึ้น เพราะว่าเฮาเอาเฟืองมาปูเนาะ ปูเต็มพื้นที่ ขึ้นมันก็ขึ้นได้หน่อย ดูแลก็ง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางสวนของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ